ครับสวัสดีครับท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านครับ ผมขออนุญาตแนะนำตนเองก่อนนะครับ ผมชื่อนายพลสันพิมพ์ภักดี นะครับย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ เมื่อประมาณกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับโดยย้ายมาจากโรงเรียนพังทุยพัฒนศึกษา ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอน้ำพองครับ นะครับก็ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ นะครับท่านผู้ปกครองอาจจะแปลกใจนะครับในรูปแบบ การประชุมผู้ปกครอง นะครับในปีนี้ ขออนุญาตเรียนท่านผู้ปกครองนะครับถึงรูปแบบการประชุมผู้ปกครอง นะครับที่แปลกใหม่ นะครับเพื่อความปลอดภัย ของผู้ปกครองของลูกๆนักเรียน นะครับแล้วก็สอดคล้องกับนโยบายของสบคจังหวัดขอนแก่น นะครับที่ ไม่ให้จัดการรวมกลุ่มกันเกินห้าสิบคน นะครับก็ถือว่าเป็นมิติใหม่ในการประชุมผู้ปกครอง นะครับอาจจะไม่ครบถ้วนอาจจะไม่ได้เห็นหน้า อาจจะไม่ได้ซักถามกัน นะครับแต่เดี๋ยวผมก็จะแจ้งเบอร์โทรนะครับท่านผู้ปกครองสามารถที่จะโทรศัพท์ หาผมได้โดยตรงนะครับหรือโทรศัพท์ กับหัวหน้า กลุ่มงานนะครับหัวหน้ากลุ่มสาระหรือคุณครูที่รับผิดชอบในแต่ละงานคุณครูที่ปรึกษาได้นะครับเกี่ยวกับการ เรียนในรอบปีที่ผ่านมาของลูกๆของเรา นะครับ การจัดการ ประชุมผู้ปกครองครั้งนี้นะครับก็ ให้มันสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการด้วยนะครับว่าให้มีความปลอดภัย นะครับเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ก็ยังถือว่า มีความอันตรายอยู่ นะครับ สำหรับการจัดการศึกษาในรอบปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานั้นนะครับ เราจัดการศึกษา ในหลายรูปแบบนะครับตามสถานการณ์ของแต่ละเดือนแต่ละสัปดาห์ นะครับในเดือนไหนที่ การแพร่ระบาดของโควิดลดลงนะครับเราก็จะให้ลูกๆมาเรียนที่โรงเรียน นะครับหรือเรียกว่าออนไซต์ นะครับแต่ถ้าสัปดาห์ไหน นะครับมีภาวะเสี่ยงมีลูกๆนักเรียนมีผู้ปกครองหรือมีคุณครู นะครับที่มีภาวะเสี่ยง นะครับเราก็จะประกาศหยุดนะครับให้ลูกๆเรียนออนไลน์นะครับหรือเรียนในรูปแบบที่ผสมผสานเพราะฉะนั้นการจัดการศึกษาในรอบปีที่ผ่านมานะครับก็เห็นใจทุกฝ่าย นะครับท่านผู้ปกครองก็เหนื่อยนะครับลูกๆนักเรียนเราก็ไม่ค่อยได้เรียนหนังสือเท่าไหร่ นะครับคุณครูก็เหนื่อย นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องร่วมมือกันนะครับเพื่อก้าวผ่านตรงจุดนี้ไปให้ได้ นะครับรูปแบบการจัดการเรียนการสอนนะครับห้าออนตามนโยบายของ กระทรวงศึกษาธิการนะครับก็นำมาใช้นะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด นะครับโดยไม่ให้ลูกๆหลุดออกจากระบบโรงเรียนนะครับโดยโรงเรียนมีวิธีการนะครับมีมาตรการนะครับในการที่จะติดตามลูกๆนักเรียนให้กลับเข้ามาเรียน นะครับลูกๆคนไหนหายไปนะครับคุณครูก็จะออกเยี่ยมบ้าน นะครับออกติดตามนะครับแล้วก็พากลับมาเรียนนะครับมาสอบ นะครับซึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ ลูกๆนักเรียนของเราจะต้องมีผลการเรียนที่ผ่านทุกคน นะครับขอให้ผู้ปกครองมั่นใจว่าลูกๆนักเรียนจะต้องผ่านทุกคน แต่ จะต้องอยู่บนเงื่อนไขของโรงเรียน นะครับสำหรับลูกๆที่เข้าเรียนเป็นประจำส่งงานเป็นประจำ นะครับตรงนี้ไม่มีปัญหาแต่ลูกๆบางคน ที่ต้องออกไปทำงานหรือไปประกอบอาชีพช่วยผู้ปกครอง อาจจะมีเวลาเข้าเรียนไม่ครบนะครับหรืออาจจะส่งงานไม่ครบ ตรงนี้ทางโรงเรียนก็จะ ส่งงานนะครับหรือประสานให้ลูกๆนักเรียน เข้ามาส่งงานทำงานเพิ่มนะครับเพื่อนับเป็นเวลาเรียนนะครับแล้วก็ สอบนะครับ ถือเป็นผลการเรียนนะครับในตรงนี้นะครับก็จะให้ความมั่นใจกับผู้ปกครอง นะครับว่าโรงเรียนจะดูแลลูกๆของผู้ปกครองอย่างเต็มที่ นะครับ กิจกรรมหลายอย่างนะครับที่เราทำนะครับในรอบปีที่ผ่านมานะครับท่านผู้ปกครองก็คงจะได้รับฟังจาก ทางงานวิชาการนะครับเกี่ยวกับเรื่องผลการเรียน นะครับ ไอ้ลูกเรา พฤติกรรมเป็นอย่างไรนะครับก็จะได้รับฟังจากฝ่ายกิจการนักเรียนนะครับซึ่งจะมา สื่อสารถึงผู้ปกครอง นะครับสำหรับผมก็ นำเรียนเบื้องต้นนะครับส่วนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับซึ่งจะเปิดเทอม นะครับเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้ นะครับทางโรงเรียนมีการปรับมีการประชุม นะครับเพื่อให้มันเกิดความสอดคล้องนะครับ ความเหมาะสม นะครับโดยคำนึงถึง ความถนัดของผู้เรียนนะครับเน้นความถนัดของผู้เรียนความต้องการของผู้ปกครอง นะครับที่สำคัญก็คือเราจะพยายามลด ค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองลงนะครับเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆที่ ไม่เกิดประโยชน์นะครับหรือคาดว่าจะไม่ได้จัดนะครับเราก็จะตัดออกแล้วก็จะ ไม่เก็บเงินในส่วนนั้น นะครับที่สำคัญเราจะพยายามหาทุนให้กับลูกๆนะครับที่ขาดแคลน เรียนดี นะครับก็จะมีกิจกรรมอีกหลายๆอย่างนะครับที่จะเข้ามาช่วยในเรื่องการดูแลลูกๆนักเรียน นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญนะครับก่อนที่จะผมมาอยู่นะครับก่อนที่ผมจะมาอยู่ก็คือ เรื่องห้องเรียนฟุตบอล นะครับในปีการศึกษาหน้าเราจะขับเคลื่อน ห้องเรียนฟุตบอลอย่างเต็มรูปแบบนะครับโดยใช้เป็นกิจกรรมเด่น ควบคู่ไปกับการจัดการเรียนการสอน นะครับถ้าผู้ปกครองท่านใดนะครับมีลูก นะครับมีหลานที่ เรียนอยู่ที่นี่นะครับไม่ได้เข้าห้องเรียนฟุตบอลนะครับก็สามารถที่จะลงมาซ้อมกับลูกๆที่มาสมัครในโควต้านักฟุตบอลได้ นะครับสำหรับเบอร์โทรผมนะครับท่านผู้ปกครองถ้าท่านผู้ปกครองมีข้อสงสัยหรือมีอะไรจะแนะนำทางโรงเรียน นะครับก็สามารถโทร หาผมได้โดยตรงนะครับผมเปิดโทรศัพท์ยี่สิบสี่ชั่วโมง นะครับเบอร์โทรของผมนะครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า หก สาม ศูนย์ เก้า ครับ ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณผู้ปกครอง ทุกท่านนะครับที่ได้ให้ความไว้วางใจ ส่งลูกหลานมาเรียนกับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนะครับทางฝ่ายบริหารทางคุณครูบุคลากร ขอสัญญาว่าจะดูแลบุตรหลานของท่านอย่างเต็มความรู้ความสามารถขอให้มั่นใจในพวกเราครับสวัสดีครับ